วันนี้ทีมงานเราจะพาไปชิมข้าวซอยนะครับที่อำเภอเชียงของ ได้ข่าวว่า ร่ำลือนามนะครับ อร่อยสุดยอดนะต้องลองนะครับ วันนี้เดินทางด้วยกันขับรถจากแม่สายไปนะครับ ก็เจอทางโค้ง บรรยากาศดีนะฮะสองฝั่งข้างทาง ซึ่งวันนี้เราไปทั้ง3ท่าน ก็ถือโอกาสนะครับ เห็นได้ข่าวว่าอร่อยเราต้องไปชิม ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะครับ จาก อำเภอแม่สาย ถึงอำเภอเชียงของ ระยะทางประมาณ100กิโลเมตร สองฝากฝั่งก็มีจุดชมวิวให้ดูนะครับ เป็นทิวเขาสวย ซึ่ง ต้องแวะด้วยนะฮะจริงๆแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะไปชิม ข้าวซอยนะครับ สูตรยูนานนะฮะ เจ้าของเขาบอกว่าเป็น พี่น้องไทยลื้อนะครับ ซึ่งขายมาตั้งแต่รุ่นยายนะฮะ ถึงตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูก นะครับ เป็นรุ่นที่3นะฮะ ชื่อเสียงเรียงนาม เราต้องบอกว่าถ้าบอกว่าอร่อยเราต้องไปถึงที่เลยนะครับ ถึงอำเภอเชียงของเลยทีเดียว ถึงแล้วเราตัดไปที่ร้านนะครับ ร้านข้าวซอยสูตรยูนานนะครับ อันนี้คือต้นตำรับเลยมั้งครับ
ค่ะของแม่ค่ะต้นตำรับจะเป็นแม่แล้วจะเป็นป้าออนเหมือนในรูปอะค่ะ
อ๋อครับ
เจ้าแต่นี่รุ่นสามแล้วค่ะขายมา
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าร้านนี้10 กว่าปีแล้วค่ะแต่ถ้ารุ่นแม่ก็30คนแล้วค่ะอัพอะ
อืมครับ
เจ้า
เสียงตามคำล่ำลือว่าอร่อยที่สุดใน
<laughs> เชียงของเนาะ
นึกว่าเจียงไฮ้
<laughs> เชียงไฮ้บางที่เพิ่นก็บอกฮู้จักข้าวซอยน้ำคว้านะเจ้าเนาะ
ครับ อันนี้เป็นสูตรอย่างครับ
สูตร12ปันนาเหรอคะ
อ๋
เจ้าเป็นน้ำคว้าเหรอคะ
อ สูตร 12ปันนา
เปิ้นห้องน้ำคว้ากันเนาะเจ้าพอดีมันห้องยากอะ
ครับ
ผมต้นต้นหอมเนาะของข้างท่านกำ
อ๋อมีอาหารตามสั่งตัวเนาะ
มีค่ะแต่เว้นวันอาทิตย์ค่ะ เว้นวันอาทิตย์อันนะคะ ผักนี่ก็มีตามฤดูกาลนะคะ ปกติมันจะเป็นนั่นอย่างก็ ปกติมันจะมียอดถั่วมีขะแหนงมีถั่วแขกถั่วยาวอย่างนี้นะคะ
ครับ
แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนมันไม่ค่อยมีผักแล้ว
ครับ
คนละตี้นะเนาะ
นี่รุ่นสามนั้น อันปีจื้อเนี่ยครับ
อ๋อยุ้ยเจ้าห้องง่ายๆเนาะยุ้ยเจ้า
ชื่อยุ้ยครับรุ่นสามนี่คือรุ่นหลาน
รุ่นลูก
อ๋อรุ่นลูก
รุ่นหลานที่จริงมีย้ายก่อนเนาะย้ายก็ขายเจ้า
รุ่นหลาน อ๋อครับ
แต่ที่ดังคือป้าออนอะค่ะ
ครับ
คือแม่รุ่นที่สองเนาะ
ครับ
อันนี้พี่ก็เป็นรุ่นสาม
อืมใส่ไข่น่ากินเลย
จ้ะอันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
กินกับ นี่ค่ะเนาะแค่หมูข้าวแตน
อืม
มดแค่หมูข้าวแตนหนังปองต้องใส่ตรงนี้ค่ะ
คือสูตรต้องมีข้าวแตน
จ้ะที่จริงกินกับข้าวแตน
แคบหมู
จ้า
หนังปอง
ผักลวกอย่างเงี้ย มาแล้วส่วนมากลูกก้าเปิ้นบอกฮู้จักเปิ้นจะถามว่าเป็นอะหยังนี่บ่ได้เจ้า
ครับ
เปิ้นบ่ค่อยเคยกินไว้กินกับข้าวซอยกะทิกันเนาะ
อืมแม่นแม่นเพราะว่าเคยเห็นแต่ข้าวซอย
กะทิเชียงใหม่
แบบมีแต่มันๆอ่ะ
จ้ะอันนี้ก็ห้องข้าวซอยเหมือนกัน
ครับ
จ้ะ พอดีแม่เป็นลือก็เลยตั้งชื่อเป็น12ปันนาไปเลยง่ายดีค่ะ
อ๋อครับ
ข้าวซอย12ปันนาง่ายๆแต่ส่วนมาก
คนเจ้าของก็จะรู้จักเนาะ
จะ ส่วนมากมันจะใช้เส้นใหญ่ค่ะ
ครับ
บางคนก็จะใส่อัน เอาเส้นขนมเส้นใส่ได้ต่อ
อืม
แต่สูตรดั้งเดิมแต้ๆคือเส้นข้าวนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวเปิ่นใจข้าวนึ่งน่ะเจ้า
อืม
แล้วก็เปิ่นกับซอยอีนะคะเออก็เลยห้องเส้นข้าวซอย
ครับ ครับ
ครับนี่คือที่มาของ ประวัตินะครับของ
คืออันนี้คือต้นตำรับ
ข้าวซอย
ต้องถ่ายบรรยากาศ
สูตร
ป้าอ่อน
ในร้าน
ยูนานนะครับ
ถ่ายก็ไม่กล้าเดี๋ยวได้ก็ไม่กล้า
ซึ่ง ป้าอ่อนเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของต้นตำรับ เขาเรียกว่ารุ่นยาย นะครับ
มีดารามี
มาถึงรุ่นลูก
ผู้สื่อข่าวมากินเพียบเลยนี่
ซึ่งเป็นรุ่นที่ 3ก็สืบทอด
ข้าวซอย
การทำข้าวซอยสูตรยูนานนะครับ ก็มีคนดังๆนะฮะแวะเข้ามาทานอยู่เรื่อยนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อมีใบการันตีด้วย
ต้นนะครับ
ร้านป้าอ่อนของดีจังหวัด
ป้าอ่อน ข้าวซอย12 ปันนา
เชียงรายข้าวซอย12ปันนา
ซึ่งบอกว่าขึ้นชื่อนะครับ
จากหอการค้าจังหวัดเชียงราย
การันตีจาก หอการค้าจังหวัดเชียงราย และ ขึ้นชื่อสำหรับพี่น้อง นะชาวเชียงของแล้วก็ที่อื่นที่เข้ามาแวะทาน ก็สมชื่อจริงๆนะครับ
นี่การันตีด้วย
ที่เราถือโอกาส เข้ามาชิมกัน ที่ร้านก็อยู่ในเขตเทศบาล ตำบล เวียงเชียงของนะฮะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะฮะ
คนดังนะครับที่มาแวะทานที่ร้านนะครับ อันนี้คือเจ้าของร้านแล้วก็รุ่นยายนะครับ บรรยากาศภายในร้าน ซึ่งต้องมาชิมนะครับต้องมาชิมด้วยตัวเอง จะรู้ว่าอร่อยจริงนะครับ บรรยากาศร้าน นะครับ
เลือกยากก็หลายอย่างที่เลือกยาก